การอ่านไพ่โยงหน้าไพ่ออกมาเป็นเรื่อง สำคัญสุดต้องดูตำแหน่งอายุด้วย แล้วก็อ่านพลังงานไพ่ที่เป็นประเด็นปัญหา ซึ่งจะมีไพ่ ที่มองเห็นก็จะมี Tower Devil แล้วก็ ไพ่ สี่เหรียญนะคะที่เห็นเป็นประเด็นอยู่นะคะ แล้วก็ตำแหน่งอายุอยู่ที่ไพ่ Strength นะคะ ดวงดวงนี้นะคะ เธอเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนเก่งนะ ดวงเหมือนดวงผู้ชายเลย เพราะไพ่ Center เป็น Emperor นะคะแล้วตำแหน่งอายุจรปัจจุบันเธออยู่ที่ไพ่ Strength นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าย้อนไปอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในช่วงไพ่ Tower ก็จะอยู่ประมาณอายุ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ The Fool ก็เป็นประเด็นเหมือนกันอยู่ สี่สิบสาม เพราะฉะนั้น ก็จะเป็นเรื่องราวของความรักนะคะที่เธอ เ, เลิกลาหย่าร้างนะคะเป็นบ้านตึกพังนะคะ สาเหตุเนี่ย ก็มาจากคนรักล่ะค่ะ อาจารย์จะเคยสอนนะคะว่า Emperor เป็นเรื่องของทางกฎหมายนะคะและเป็นเรื่องใหญ่มาก ที่จริงเธอกับคนรักรักกันมากๆนะเธอก็ลึกๆเธอก็ยังรักคนของเธออยู่นะ แต่ท่านผู้ชมดูนะใครที่ เรียนเรื่องไพ่อยู่ นะคะหรือกำลังอยากสนใจนะคะก็เข้ามาฟังลองคิดตามก็แล้วกันนะคะอาจารย์ให้เป็นวิทยาทานความรู้แล้วก็ขออนุญาตเจ้าของดวงแล้วนะคะเขาก็จะได้บุญได้กุศลด้วยจากการที่นำดวงเขามาวิเคราะห์ แล้วคนที่เข้ามาฟังก็จะได้เป็นองค์ความรู้ต่อไปในการพัฒนาตัวเองนะคะเพราะเป็นดวงจริงนะ ตำแหน่งคนรักของเขาเนี่ยเป็นไพ่ Lover เห็นไหมคะว่าเขาก็รักกันมากนะ พลังงานไพ่ก็หญิงชายจับไม้จับมือกันแต่ด้วยว่า คนของเขาเนี่ยนะคะ ไพ่อัศวินถ้วยกับ Devil อ่ะก็หลงไหลกับเพื่อนฝูงสังคมเที่ยวข้างนอก ก็หลงมัวเมานะคะในเรื่องไม่ดีนะเอ่อแต่อาจารย์ไม่ขอพูดลงไปก็หวังว่าท่านจะรู้นะไม่ใช่เรื่องเจ้าชู้แต่เป็นเรื่อง มัวเมาในเรื่องอื่นซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ทำให้เขาต้องถูกจองจำนะคะเห็นไหมคะว่า ไพ่สี่เหรียญชุดนี้เนี่ยจะไม่เหมือนไรเดอร์เวทนะคะเพราะฉะนั้นการอ่านไพ่ เราจะไปยึดกับไรเดอร์เวทโดยตรงไม่ได้นะคะ เราต้องยึด กับ พลังงานไพ่ที่เราเปิดเพราะหน้าไพ่จะไม่เหมือนกันเลย สี่เหรียญชุดนี้จึงแปลว่าการถูกจองจำค่ะเพราะว่าเห็นโซ่ล่ามไหมคะคนติดอยู่ข้างในนั่นแหละค่ะ นั่นแหละคือคนของเขาได้ถูกจองจำแบบนั้นแหละค่ะและตอนนี้เธอก็มีคนใหม่เข้ามาคุยแต่เธอก็ไม่ได้ เอ่อไปสนใจถึงขั้นจะ อืมเขาเรียกว่ามีชีวิตคู่ คนใหม่นะ นะคะเธอไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น เพราะตอนนี้เธออยากสร้าง ครอบครัวอยากสร้างฐานของตัวเองให้มั่นคงเพื่อ อนาคตของตัวเธอเองกับลูกของเธอมากกว่านะคะ พลังงานไพ่ก็จะบอกประมาณนี้อ่าก็จริงๆแล้วก็ดูไปหลายเรื่องเหมือนกัน แต่อาจารย์จะขอพยากรณ์ไว้แค่นี้ อ่า ท่านที่สนใจก็ลองไปแกะดูว่าเรื่องราว มันมาแบบไหนอย่างไรนะ คนใหม่เออก็คืออยู่ที่ไพ่อัศวินถ้วยข้างบนนะคะ แล้วก็ ไพ่ Temperance ซึ่งเธอลังเลอยู่นะ ว่าเธอ อ่าว่าเธอเธอลังเลอยู่นะ ว่าเธอจะเลือกคนใหม่หรือว่าเธอยัง จะรอคนเก่าหรือยังไงแต่จริง ๆแล้ว ดูลึกๆนะคะอาจารย์ว่าเธอไม่ได้รอหรอก แต่เธออาจจะห่วงใย และสงสารมากกว่า แล้วก็ถามเธอแล้ว เธอก็ว่าจริงนะคะ เพราะถ้ารอคนเก่าเนี่ย พลังงานสิ่งเก่าๆอะมันอยู่ข้างล่างก็จริง judgment น่ะ แต่ข้างบนมันเป็นสิ่งใหม่แล้วอะ เธอจะต้องเดินหน้าไปเส้นทางสายใหม่แล้ว นะคะ แต่การใช้ ชีวิตเป็นครอบครัวอีกครั้งน่าจะยังต้องใช้เวลานะคะ โอเคค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ศึกษาเรื่องไพ่ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ